สวัสดีครับผมอาร์มเกมเมอร์นะครับวันนี้มารีวิวมอด EXP ที พี ประโยชน์ของคำว่า EXP มา จะจะไม่จะได้ไม่ ไม่หายนะ แต่ว่าเราเก็บมาได้สมมติเราเก็บได้สักหนึ่งร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วเรา แล้วเราก็ไปใช้ แต่ตอนนั้นเราเราเผลอไปปุ๊บเราก็จะเหลือ EXP นิดเดียวใช่ไหมครับ ถ้าเราเก็บปุ๊บเก็บในนี้ก็ได้นะครับ ผมขอทำสองนะครับเพราะว่า มันน่าจะวาร์ปมาหากันได้ อันนี้อันนี้คือ ที่เก็บ EXP สีทองนะครับ เอาสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ มันก็จะให้เรา แบบนี้ เราจะใช้ ก็ถอน ถอนเปอร์เซ็นต์ สูงนะครับเราได้ EXP คืนนะครับ ส่วนนี้ แต่ของคุณก็มา ดูแตกต่าง จากปุ๊บ มาดูอีกอันนึงนะครับว่ามันจะมีไหม เดี๋ยวนะครับชิบะ
ได้ เอากว่ากว่าโคดินเก็บไว้เนี่ย
แล้วก็ มันก็อยู่กล่อง คนละกล่องกันนะครับ ดูอีกกล่องนึง อีกกล่องนึง อ่ะมีไหม กันนะครับสองกล่อง คือ เนี่ยผมก็อยาก ไป นะครับ ขอ อื่น ใส่ไป อันนี้คือการ EXP นะครับ เป็น EXP EXP เชสที่ ใช้นั้นแน่นอน ครับ ไม่ยากด้วย แต่มันก็มีประโยชน์นิดหน่อย นะครับที่ดู มา มัน โอเค